Money Product วันนี้มาเริ่มต้นกันที่บลจ.ไทยพาณิชย์ เผยความสำเร็จบริหารกองทริกเกอร์หุ้นไทยเข้าเป้าพร้อมกัน 2 กอง ได้แก่กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Thailand Recovery Trigger 3x3 Fund และกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Trigger 4% Plus 4% Fund ด้านบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 37/14 อายุประมาณ 6 เดือน ผลตอบแทนประมาณ 2.5% ต่อปี ขนาดโครงการ 5,000 ล้านบาท ลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท เสนอขายวันที่ 10-16 กันยายน 2557 ค่ะ ปิดท้ายกันที่บลจ.ฟินันซ่าเปิดขายกองทุนเปิดฟินันซ่าตราสารหนี้ plus rollover 6 เดือน 1 ลงทุนในตราสารแห่งหนี้ ตราสารทางการเงิน เงินฝากภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ 2.75% ต่อปี เสนอขายถึงวันที่ 15 กันยายน 2557 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ